เต็มหลังเลยเธอ อุ้ยเผาหลังเลยดีกว่ามึงนี่ อุ้ยมันมาเสื้อเต็มเลย อุ้ย อุ้ยขนลุก เป็นร้อย เอาปัดออกปัดออก เอาเดี๋ยวจะเผา นี่นี่ปอดปอดเอา
ไม่ได้จูดตูด
เอาจุดมันก็จุดนะเนาะมันมันเด็ดไม่ทันต้องเผามันร้อนหน่อยนิดนึง อุ้ยเป็นร้อยพี่ โอ้ยเจ้าก็ได้ไปมุดลังหมามา
แม่บอกคือเข้าห้องน้
นี่นี่จะขยับนี่นี่นี่โอ้โหดูตามขอบเอวดิ เป็นสิบ กระเด็นออกหมดเลยนี่ เฮ้ย มันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ นี่ไม่ได้แล้วนี่นี่มันเยอะเกินนี่ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมั่งนี่ มันอยู่ข้างในหรือเปล่าจะไปเข้าห้องน้ำมานี่
ำใช่
ตามเกงนงเกงในอะไรพวกเนี้ย โอ้ยเผาอย่างเดียวแล้ว
เผาก่อนเผาก่อน เอาไปแบบนี้เพราะว่าเอาบอลโลดได้คอยในเด็กคันดิ
โอ้โหทางนี้ยิ่งเพียบ ข้างในซอกนี่ยิ่งเพียบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับ เผา เผาทิ้งเผาทิ้ง ไม่ได้ใช้งานเผาทิ้ง ไม่ได้ใส่งานเผาทิ้ง
อยากใหญ่ขึ้นแล้วเผา
อยากใหญ่ขึ้นเผา คิดดูอะ อยากใหญ่เต็ม เอ๊ะ ดูดูนี่ ขยับ เอากูไม่มือตัวเอง
คุณขึ้นไหมคอเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับนะหลายคนงูอาจจะงงว่าผมเผาอะไรผมจัดการอะไรอยู่นี่นี่ครับ นี่ เห็นไหม มัดมัดขึ้นปุยเต็มเลย เนี่ยไปแล้ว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 หายแล้วเห็นไหม ไปมุดโอ้โหไปมุดห้องน้ำมาห้องน้ำเก่าเขาไม่ได้ใช้งานแล้วบ้านเรานี่เห็นไหมนี่จะขยับ
ช่วยด้วย
เยอะเกินเธอ อุ้ยค่อยก็เห็นแล้วขนลุกตามเลยคันเลยตอนเนี้ยคันคันตามเลยอ่ะ
ช่วยด้วย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยอุ้ยน่ากลัวมาก
อุ้ยค่อยก็คันค่อยก็คันพ่อค่อย
เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขยับแก้ไขมันอยู่ ปิดออกตรงนี้นี่นี่นี่ตรงสะดือนี่โอ้โห
อืม
มันนึกว่าหลุมไอหลุมดำ หลุมดำเมอร์พิด้า มันมันหาทางออกไม่เจอ
เดี๋ยวดิคุณตัวมันกระเด็นใส่คุณอีกเลย
เออมันกระเด็นเต็มคอยเบิดเลยนี่ นี่จูดทิมนี่ไม่ได้ใส่นี่ <laughs> ยา แม่งอยู่นี่
อุ้ย เดี๋ยวดิ โทรศัพท์ฉัน
เฮ้ยขนลุก
เอาจูดมาดิ
ไปเอามาจากเอามาคอกเอามาเป็นคอกคนนี้นี่เด้
โอ้
อุ้ย
โอ้น่ากลัวเลยอ่ะอู้ไม่เคยเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟลนมันมันมันเพราะว่าเด็ดมันไม่ทันเด็ดเด็ดเยอะต้องเอาไฟลนเลยบางทีอยู่เป็น นี่นี่นี่สามสี่ตัวนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
ร้อนดีๆมันยังไม่ตาย
นี่เห็นไหมเรียบร้อยนะ
อืม
นี่ ระวังไฟพรึบนุ้ย
โอ้ยไม่เกงเหรอ ไม่เกงไม่บีบี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ นั่น ไหม้หมดแล้วไหม้ไฟไหม้กางเกงในงานเข่าได้นี่กางเกงนี่ไหม้มันเป็นผ้าโพลีนะไหม้เร็วด้วย ไฟลน แป๊บเดียว ร้อนวูบวาบไหม
ร้อนเสียไฟ
<laughs>
ไฟอะไรนี่
เยอะเจอ เธอตามขอบกางเกงเยอะอ่ะเธอ ขอบเกงในเจ้านี่เยอะจริง อาจารย์อย่าเปิดบาท เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางหลังอีกแล้วกลับมาวนไปวนมามันเจอเว้ย
อืม
โอ้โหตรงนี้เยอะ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 อุ้ยอุ้ย
ไม่เก่งเลย
เออลาดูอยู่ใครจะไปให้ไหมเรา จะไปจุดเธอล่ะ เอาแม่ เจ้านี่เนาะ หาแต่คอนเทนต์ไม่ค่อยเนาะ
อันนี้ไม่ได้หาไม่ได้อยากได้เลยแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างขามันคือเหมือนอะไรอะ
เจอเป็นลูกขาจริง โอ้นี่ไงตรงตีนนี่เผาเลยไหมนี่เผาทิ้งเลยไหมนี่
ไป
เผาขาเลยไหมนี่ มันกระเด็นออกเยอะเต็มเลยนี่ มันกระเด็นออกแล้วนี่ดูดิตามพื้นนี่ นี่
อุ้ยบไปแล้วมองหันอันตรายมาก
นี่นี่นี่ออกก่อนออกก่อน กระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้โหอย่างเร็ว โอ้ยังไว นี่ นี่นี่
นี่เธอ
เอาแม่
นี่
เอาแม่
อุ้ย เอาออกให้ก่อนนี่ เต็มเลยอันนี้ก็ตามเลยตัวเธอ
เออ ติดเชื้อเจ้านี่
อุ้ยตัวเธอ อุ้ยไปหาเธอแล้ว
เดี๋ยวจะขยับจะเผาอยู่ อย่าปัดอย่าปัด นี่นี่นี่ โอ้ยนี่ อุ้ย เจ้านี่มาแพร่เชื้อ คันหลังแล้วเฮ้ย คันหลังแล้วเฮ้ย
อุ้ยเต็มคอ
เปิดดูดิข้างหลังนี่ มีไหม
อุ้ยติดแล้วอุ้ยติดแล้ว
เอ้ย เอาแล้วกี่ตัวแล้วมาทีนี้โอ้
อุ้ยติดแล้วอุ้ย
ย
อุ้ยติดแล้ว
โอ้โหมาพีแล้ว
อุ้ยเธออย่าอย่านั่งตรงนั้นลุกลุกมันจะกระเด็นอยู่
เอาแล้ว งานเข้างานเข้า
เฮ้ย
เจ้านี่ก็สรรหาเนาะ
ได้กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่กันแล้วเรา ไม่ได้ในชุดนี้มีแต่
อืม
มัดหมาเฮ้ย
อืม
ไม่หมดพูดไม่หมด
พี่หน้าน้ำคอยพี่เลี้ยวของเจ้าหัน โอ้มีแล้ว
มี มันยังมีอยู่
ไปเปลี่ยนชุดรถไปไปไป ไปบ่เปลี่ยนดอก
อืมของเจ้าเยอะเลยเธอ เราเปลี่ยนไม่ได้เจ้าต้องเปลี่ยน
เออ นี่ เห็นไหม
เปลี่ยนเธอต้องเปลี่ยนเธอต้องเตรียมเลย
นี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมนี่ อืมนี่ อืมยะมันยังไม่ขยับนี่เห็นไหม อืม อืม เบิ่งนี่ โอ้ย โอ้ย มาย้ายย้ายฝั่งย้ายฝั่งเฮ้ยอย่ากระจายเยอะเดี๋ยวที่เราอยู่ตรงนั้นมันจะ
อืม
จะมีแต่หมัดงานเข้า อือหือเผาเผาท้องทิ้งไหมนี่ ชอบกินท้องเราจังเลย อือหือ ยุ้ยคัน หมัดเป็นร้อยโอ้โหมายังไง เฮ้ยเสียว แน่แน่แน่ นี่ตาม เผาจนไฟแช็กหมดแก๊ส อืม ดู โอ้ นี่เด็ดไปเลยเด็ด อืมเผาซ้ำ นี่ อุ้ย เยอะมากเลยเธอ โอ้ โห เผา อุ้ย
อุ้ย ทะลึ่ง
ซ้ำบี้แล้วก็เผาซ้ำมันไม่เป็นไรนะเราบี้มันอะ
อือ
มันไม่ได้ไอ้นี่ง่ายๆนะ เราบี้ให้สลบแล้วเราก็เผา
อะไรเนี่ย
อืมนี่เห็นไหม จังหวะดีๆเผา หมดยังเธอ
ยัง
เราก็พอเราเอามาดูดิ อืม
แค่นี้อย่าไปทางนี้เลย
กระดอนมานี่เลยดูดิดิดิโอ้เยอะเลยอุ้ย กระดอนเพียบเลย โอ้โห ขอบคุณ
เต็มหลังคุณแล้วเนี่ย
จะให้ทำไงอ่ะ โอ้ยมาทำงานไม่ได้ทำอะไรเลยทีนี้เก็บหมัดก็เป็นชั่วโมงแล้ว โอ้ย เฮ้ย มันเร็วเนาะ
อืม
กระดอนเร็วมากเลย อืมกระดอนมา กระดอนมากระดอนมาอืม หมัด หมัดหมัดเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่กระโดดได้ไกลกว่าตัวเองได้เป็นเป็นเป็นร้อยร้อยเท่าของลำของตัวเองอะ
คุณดูกางเกงคุณด้วยกางเกงคุณเป็นสีดำอยู่
จากการวิเคราะห์
เปาะเปาะ
อ๋อ เอามาดูดิ เผาต่อ เผาทิ้งใช้ไม่ได้ใช้
นี่แหละ
เผาทิ้งเลย ใช้ได้ ลูกก็มีแล้วต่อไป ลูกก็มีครบแล้ว ครบสามคนเลย เพราะว่าคืนเพิ่มคือคอยที่แล้วพี่ เห็นไหมเห็นไหม
ยังยัง
นี่ขันแล้วมันระเบง
ร้อนจะร้อน
ดูดิ อุ้ย เดี๋ยวขยับแน่กำลังเผา
ไม่กล้าหรอก
อืม มาเรื่อยๆของเธอนี่เลย ไม่ใช่ออกจากตัวเธอเลยนี่หมัดเนี่ย
อือพูดไป
เธอเป็นหมัดใช่ไหม เฮ้ย โอ้ทำไมเยอะ แป๊บเดียวมากินพุงไปเลยนะจ๊ะ เธอนี่เร็วมาก
อืม
น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้โหหมัดเยอะมากเลยปุ้ยไปเข้าห้องน้ำ ข้างหลังบ้านนู่นอ่ะที่เขาไม่ได้ใช้อ่ะเป็นบ้านเก่าของอานี่แหละนะ เป็นไง
อุ้ยกระเด็นออก
เป็นไงเป็นไงความรู้สึก ขยุกขยุยไหม
อุ้ย อุ้ย
เยอะจริงนะครับเยอะแบบเยอะมากนะ
อุ้ย
ดูดิทำตั้งแต่ก่อนถ่ายคลิปอีกยังไม่หมดจนจนทนไม่ไหวจนต้องมาถ่ายคลิปให้ดูอะ
อุ้ย
ว่าหมัดมันเยอะขนาดไหนนะครับ
โอ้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 กัดกัดกัด
อ๋อกัดกัดอนาจารแล้วโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ บายนะเธอ